ตอนที่ หกสิบเอ็ด ความปิติยินดี ป้ายยี่ห้อที่อยู่ในระดับสูงที่สุดในโลกแห่งการต่อสู้ ซูโม่อาชีพ ประวัติศาสตร์ของพวกเขา สถานภาพของพวกเขา ความสามารถของพวกเขา จำนวนเงินทุนของพวกเขา ทั้งหมดนี้ล้วนน่าทึ่ง ต่อหน้าต่อตาของฉัน นักซูโม่ตัวจริงเสียงจริงกำลังหันหน้ามองมาทางฉันอยู่จริงๆ เขาจัดทรงผมขึ้นเป็นอุเอจิ เป็นการมัดจุกผมขึ้นด้านบนให้เป็นทรงใบแปะก๊วยของนักซูโม่ในลำดับขั้นมาคุอุชิกับจูเรียวนะครับ และเขากำลังเผชิญหน้ากับฉันอยู่จริงๆ ซูโม่อาชีพอันไร้เทียมทานหนึ่งในซันยากุริกิชิ ซันยากุริกิชินั่นก็คือนักซูโม่ที่อยู่ในสามตำแหน่งสูงสุดรวมถึงโยกุสนะด้วยนะครับกำลังจะเผชิญหน้ากับคาราเต้ของฉันแบบซึ่งๆหน้านั่นล่ะ อ่า รู้สึกดีใจเป็นบ้า โอ้โห ย่อตัวเตรียมพร้อมแล้วด้วย <laughs> ฉันกำลังจะได้ลิ้มรสเจ้านี่นะฉันจะใช้เวลาเพลิดเพลินไปกับประสบการณ์ในครั้งนี้เต็มที่เลย เอ๊ะ อะไรกันเนี่ย ดูสิ ฉันกำลังค่อยๆวิ่งไปหาเขา แต่แน่นอนเลยว่า มันอาจจะดูไม่ค่อยสง่างามไปสักหน่อยสำหรับฉันทว่ากับของจริง ของแท้ที่มาอยู่ต่อหน้าของฉันตรงนี้ มันก็ไม่มีบ้าอะไรในโลกนี้ที่ฉันจะเอามาหยุดตัวเองได้อีกแล้ว ตอนที่ หกสิบสอง แบบฟอร์มที่สมบูรณ์ที่สุดจับได้แล้ว เขาจับขาของอีกฝ่ายไว้ได้แล้ว นักซูโม่ที่เตรียมใจพร้อมที่จะโดนโจมตีไว้แล้ว ไม่ยอมล้มง่ายๆหรอกนะ การที่ยอดฝีมือเหล่านั้น ใช้น้ำหนักตัวที่มีมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัมของตัวเองพุ่งเอาหัวกระแทกกันอย่างเต็มแรงได้ นั่นคือหลักฐานยืนยัน มันเป็นสิ่งที่ผมเคยได้ยินมา หมัดตรงของคาราเต้นั่นล่ะเขารับไซเคนไปกี่หมัดแล้วนะ ไซเคนนั่นก็คือหมัดตรงของคาราเต้นะครับ นั่นคือหมัดที่หนักหน่วงที่สุดในโลกใบนี้ กำปั้นที่สามารถทุบอิฐบล็อกให้แหลกละเอียดได้ กำปั้นที่สามารถสับท่อนไม้ให้แยกเป็นสองซีกได้ กำปั้นที่สามารถต่อยทะลวงแผ่นเหล็กที่หนาให้ทะลุได้ ซึ่งเขาก็แค่เพียงยืนเฉยๆเพื่อรับกำปั้นแบบนั้น หมัดแล้วหมัดเล่า และเขาก็ยังยืนอยู่ได้ เขาไม่ได้ขยับไปไหนเขาไม่ได้ตั้งท่าขึ้นมาป้องกันตัวซะด้วยซ้ำ สมกับเป็นผู้ที่อยู่ในวิถีซูโม่แล้วจริงๆ ซูโม่ไม่ได้วิวัฒนาการ คุณได้เห็นวิวัฒนาการในกีฬาทุกๆชนิดแต่ไม่ใช่กับซูโม่ ตลอดเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมารูปแบบของมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลย แล้วนั่นจะหมายความว่าอะไรได้อีก มันเป็นรูปแบบที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วยังไงล่ะ ไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะเป็นใครก็ตาม พวกเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้น พวกเขาอยู่ในระยะต่อสู้กันแล้วนี่ พวกเขายังเหนื่อยหอบกันอยู่เหรอ ปุ๊บเขาพุ่งขึ้นมาแล้ว แต่โดนกระโดดถีบสวนครับ เป็นการตั้งท่าโซคุโตะกลางหาวที่น่าตื่นตะลึงเหลือเกิน โซคุโตะนั่นก็คือการใช้ส่วนส้นเท้าในการโจมตีคู่ต่อสู้นะครับ โอ้ ร่างกายอันใหญ่โตถึงกับเซไปเลยครับ โอ้ โทษที โทษที อืม มีบางอย่างอะไรล่ะ นั่นมันใบหูนี่ เลือดไหลโชกเลยครับ นั่นมันจะน่าเหลือเชื่อกันไปแล้ว ขอบใจ ตอนที่ หกสิบสาม เหมือนมีดใบหูครับใบหูของเขาอยู่ที่บนพื้นตรงเท้าของเขาและคนที่เฉือนมันออกมาก็คือนักคาราเต้โอริจิโปะคนนี้นั่นเองโซคุโตะวิชาเท้าดาบและวิชานี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำสิ่งอันน่าทึ่งแบบนี้นี่แหละครับเขาเปลี่ยนส่วนเท้าที่หนาด้านของตัวเองให้กลายเป็นใบดาบ แล้วใช้มันสับไปที่บริเวณหูของคู่ต่อสู้นั่นมันบ้ามากเขาทำได้ยังไงกันเท้าของเขามันเหมือนกับมีดเลยล่ะเซกิโทริเซกิโทรินี่ก็คือคำที่ไว้ใช้เรียกนักซูโม่ลำดับขั้นจูเรียวขึ้นไปนะครับเซกิโทริคุณยังไหวอยู่ไหมเนี่ยฮ่ามันหมายความว่ายังไงกันผมยังมองไม่เห็นเหตุผลอะไรที่จะมาหยุดการต่อสู้ครั้งนี้เลยนะยอดเยี่ยมจริงๆผมดีใจจริงๆถ้าไม่อย่างนั้นการขึ้นเป็นกีฬาแห่งชาติของพวกคุณก็เสียเปล่ากันพอดีตกลงผมจะไม่เกรงใจแล้วนะโอ้ สัปปะริโหมกระหน่ำไม่โดนเลยเขาปัดได้หมดเลยครับแถมตัวเข้าชนเสียงดังลั่นเลยเปลี่ยนโดนจนได้คงเจ็บหน้าดูผลักเข้าเต็มหน้าไปอีกทีล้มแล้วฮะโอ้เจ็บหนักแน่ล้มแล้วเขาล้มลงไปแล้วครับนี่ถือเป็นการล้มครั้งแรกของการต่อสู้ครั้งนี้เลยทีเดียวตอนนี้เขาสามารถที่จะเตะจะต่อยจะกระทืบซ้ำไปที่อีกฝ่ายที่นอนอยู่ได้มากเท่าที่เขาต้องการเลยครับหืมเขาย่อตัวลงอยู่เฉยๆเหรออะไรกันเฮ้เซกิวะเคะทาเกซึรุกิรออยู่ในท่าเตรียมพร้อมแทนที่จะเข้าไปโจมตีซ้ำใส่อีกฝ่ายเลยเนี่ยเฮ้อโดนคุณจับได้ซะแล้วจะง่ายกว่ามากถ้าคุณพุ่งเข้ามาเตะและกระทืบซ้ำใส่ผมนะขอโทษด้วยละกันแต่สำหรับผมคู่ต่อสู้ที่นอนอยู่กับพื้นคือคู่ต่อสู้ที่ถูกตัดสินให้พ่ายแพ้ไปแล้ว ผมไม่รู้ว่าจะชนะให้มากกว่านั้นได้ยังไง ผมไม่ได้ขโมยท่าจากซูโม่มานะท่าแบบนี้ก็มีอยู่ในคาราเต้ด้วยเหมือนกันมันถูกเรียกว่าท่าชิโกดาจิเนี่ยใช่แล้วให้มันได้แบบนี้สิผู้ชายคนนี้ ตระหนักถึงช่วงเวลานี้ดีต้องฉกฉวยสิ่งที่สามารถจะทำให้คุณเสียจะได้มาใช้เองซะคาราเต้ก็มีกระบวนท่ายืนสู้เป็นหลักเหมือนกันพวกเราต่อสู้ตัดสินกันขณะที่ยืนอยู่เหมือนกันงั้นก็มาสู้กันแบบนี้เถอะฟังดูดีนี่ตัวผมเองก็ใช้คลังแสงที่มีอยู่ได้ไม่เต็มที่เลยด้วย ตอนที่ หกสิบสี่ ชิโกะดาจิสามารถใช้ในการต่อสู้กันแบบประชิดตัวได้สามารถใช้ในการต่อสู้ที่ต้องรักษาระยะห่างได้รูปแบบที่ใช้ตอบโจทย์ในทุกๆสถานการณ์คาราเต้คือศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวที่ครอบคลุมในทุกความเป็นไปได้คาราเต้คือรูปแบบการต่อสู้ด้วยท่ายืนที่แข็งแกร่งที่สุดคือคาราเต้สามารถใช้ในการต่อสู้กันแบบประชิดตัวได้สามารถใช้ในการต่อสู้ที่ต้องรักษาระยะห่างได้รูปแบบที่ใช้ตอบโจทย์ในทุกๆสถานการณ์ซูโม่ก็เป็นศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวที่ครอบคลุมในทุกความเป็นไปได้ด้วยเช่นกันรูปแบบการต่อสู้ด้วยท่ายืนที่แข็งแกร่งที่สุดคือซูโม่อาชีพไม่ว่าฝ่ายใดต่างก็ไม่พร้อมจะสูญเสียตำแหน่งแข็งแกร่งที่สุดของตัวเองไปซูโม่ปะทะคาราเต้ด้วยท่าชิโกะดาจิของพวกเขาเองทั้งคู่ใช้ท่าซูโม่อัดเขาให้ยับไปเลยโดโป ใช้ท่าชิโกดาจิเหรอท่าชิโกดาจิเหรอในการประลองฝีมือที่ต้องต่อสู้มากับซูโม่ผู้ชายคนนี้ก็ยังกล้าที่จะใช้ท่าชิโกดาจิครับเหตุผลที่เขาทำอย่างนั้นช่างน่างงงวยซะเหลือเกินเจตนาที่แท้จริงของเขาไม่อาจจะยังรู้ได้เลยครับและนั่นจึงทำให้การต่อสู้ในครั้งนี้ยิ่งน่าสนใจมากขึ้นไปอีกจากท่ายืนพื้นฐานมากมายที่มีอยู่ในคาราเต้เขาตัดสินใจเลือกใช้ท่ายืนที่มั่นคงที่สุดท่าชิโกดาจิตอนนี้เขาจะยืนอยู่ตรงนั้นไม่เคลื่อนที่ไปไหนอีกแล้วปักหลักไม่ก้าวย่างและต่อสู้กับศัตรูที่อยู่เบื้องหน้าโอ้เขาปรับท่าทางของตัวเองอีกแล้วครับเขาดึงมันขวาให้เข้ามาชิดตัวแต่แล้วจะยังไงล่ะทำมันแล้วจะได้อะไรการพุ่งเข้าชนในจังหวะแรกของนักซูโม่หลังจากสัญญาณเริ่มการต่อสู้ในเมื่อการเข้าทำทาชิไอของทั้งคู่ก็จะไม่เปลี่ยนไปอยู่ดีนั่นละเขามึนไปแล้วการเตรียมใจพร้อมที่จะโดนโจมตีหายไปครับ ตอนที่หกสิบห้ากล่องเครื่องมือช่างเสียงนั่นเป็นเสียงที่พวกเขาไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนมันเป็นเสียงที่ไม่คุ้นหูของพวกเขาเลยแม้แต่น้อยมันเป็นเสียงของการทำลายชิ้นส่วนร่างกายมนุษย์เสียงของข้อต่อที่ถูกสะบั้นให้ขาดออกจากกันข้อศอกของเขาถูกหักแล้วหรือเป็นเสียงอันเกิดขึ้นเพราะอุบัติเหตุแต่อย่างใดสิ่งที่พวกเขาได้ยินไม่ได้เป็นผลมาจากการถูกของมีคมฟาดฟันมันเป็นเสียงของการฝืนบังคับฉีกทิ้งข้อต่ออย่างสุดกำลังเอ้ย ได้ยินเสียงชัดแจ๋วเลยซึ่งส่งตรงถึงหูของเหล่าผู้ชมเอ้ย กระดูกเขาหักมันเหรอนี่เขาทำการหักข้อศอกของอีกฝ่ายไปแล้วเหรอเนี่ยไม่ใช่หักเส้นเอ็นฉีกขาดไปเลยแหละแขนของเขาหักและบิดงอไปผิดทิศผิดทางเลยทีเดียวเชียวละครับฮึมเขาทุ่มอีกฝ่ายทิ้งไปแล้วครับโอริจิโดโปะตอนนี้เขาเหลือแขนดีๆอยู่แค่ข้างเดียวเท่านั้นเองตูทาจะทำอะไรไม่ได้แล้วเขาถึงถูกทุ่มออกมาช่างฝีมือทาเกะซึรุกิได้เปิดกล่องเครื่องมือของเขาแล้วต่อไปจะเป็นการโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวของเขาเลยหรือไม่อืมอะไรกันเนี่ยเซกิโทริเองก็บาดเจ็บหนักเหมือนกันอย่างนั้นเหรอเซกิวาเคะทาเกะซึรุกิก็บาดเจ็บหนักไม่แพ้กันเลยครับดูอิดโรยไม่ใช่น้อยมันออกมาแล้วอาการบาดเจ็บบอบช้ำก่อนที่จะทำการหักแขนเขาก็โดนไปเต็มๆเลยนี่นะทั้งท่าฝ่ามือขวาเสยคางหรือว่าชื่อท่าก็คือคากิอุจิซ้ายครับมันคือหมัดฮุกของคาราเต้นะทั้งท่าคากิอุจิซ้ายนั้นก็ด้วยแต่แค่โดนท่าฝ่ามือเสยคางไปเขาก็แทบจะหมดสติอยู่มาละมาล่อไม่พอยังมาโดนท่าคากิอุจิซัดหน้าไปอีกใช้เวลานานเหมือนกันครับกว่าเขาจะรู้สึกถึงอาการบาดเจ็บนั่นก็ต้องมีผลกระทบอยู่แล้วและยังต้องมาจัดการกับข้อศอกของอีกฝ่ายด้วยยิ่งกว่านั้นจนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่ล้มลงเลยโดซึโค ยไม่เอาน่าทำอย่างนี้มีจุดประสงค์อยู่สินะพวกเราทั้งคู่ต่างก็รู้กันดีการโจมตีพันเนี้ยไม่มีทางโดนหรอกป๊าบแต่ก็นั่นแหละครับเขาเตะครับหัวโขกโดซึโคยกระดูกอ่อนแตกแล้วครับจมูกหักน้ำตาไหลถึงกับทำให้โอริจิกินคนต้องล้มลงไปเลยทีเดียวใช้ท่าชิโกะเหยียบซ้ำตามลงไปอีกแล้วครับเซกิโทริเอ๋ยก็ยังชั่วหน่อยแล้ว ตอนที่หกสิบหกกลิ่นของความเจ็บปวดกลัวอ่าฉันรู้จักดีเลยละกลิ่นแบบนี้เนี่ยน้ำหอมแห่งความเจ็บปวดที่ฉันหมายถึงก็คือมันไม่มีอะไรแบบนั้นอยู่จริงๆหรอกแต่ว่าตรงบริเวณส่วนดั้งจมูกของฉันฉันได้กลิ่นของมันความเจ็บปวดที่แสนสาหัสที่อยู่ข้างในจมูกของฉันที่แผ่ไปทั่วทุกส่วนในหัวของฉันเป็นความเจ็บปวดแบบที่หนักหนารุนแรงถึงขนาดที่สามารถจะชิงเอาความเข้มแข็งที่ทำให้ฉันยืนหยัดอยู่ได้ไปได้จนหมดฮึมเซกิโทริตอนนี้การโจมตีปิดฉากของคุณคือการกระทืบหน้าเหยียบลงมาที่ฉันอย่างนั้นใช่ไหมนั่นแหละมันช่วยฉันได้อย่างมากมายมหาศาลเลยล่ะลองนึกดูสิท่าถีบส้นเท้านี่เหมือนที่มีในคาราเต้เลยค่อยยังชั่วหน่อยนะเมื่อต้องมาแลกหมัดแลกเตะกันนะคุณก็ได้เข้ามาอยู่ในถิ่นของฉันแล้ว เขาเตะกวาดไปที่ขาของอีกฝ่ายแล้วครับเขายังยืนอยู่ได้ครับแต่เขากำลังโนกตะโนกตะฝ่าเท้าเขาไม่เขายังทั้งหมดจะจบสิ้นลงในทันทีที่สิ่งอื่นใดนอกจากมันแตะพื้นดินในการเข้าทำทาชิไอปะทะกับคู่ต่อสู้ที่ไม่ใช่นักซูโม่การที่สิ่งอื่นใดที่ไม่ใช่ฝ่าเท้าต้องสัมผัสกับพื้นดินย่อมมีความหมายที่เลวร้ายยิ่งกว่าความพ่ายแพ้ของตัวเขาเองมันจะบ่งบอกถึงความพ่ายแพ้ของซูโม่อาชีพด้วยแกล้มแน่เซกิวาเคะปล่อยวางซะเถอะการต่อสู้จบลงแล้วแล้วก็เก็บไอ้นี่เอาไว้ด้วยนะผมรู้จักหมอเก่งๆอยู่คนหนึ่ง ตอนที่หกสิบเจ็ดรบกวนการต่อสู้จบลงแล้วจบแล้วโดโปะชนะผู้ชนะคือยอดนักสู้โอริจิโดโปะผู้ใช้วิชาคาราเต้โอริจิโดโปะสามารถคว้าชัยชนะจากการต่อสู้ในครั้งนี้มาครองได้สำเร็จครับแม้ว่าแขนจะหักไปข้างหนึ่งแม้ว่าโดนหัวโขกเข้าเต็มๆหน้าจิตวิญญาณนักสู้ของเขาก็ไม่เคยจะสั่นไหวแขนขวาที่หักนั่นจะเจ็บปวดสักแค่ไหนกันเจ็บสิจมูกที่หักนั่นจะเจ็บปวดสักเท่าไหร่กันเจ็บมันก็เจ็บมันก็ปวดไปทั้งตัวนั่นแหละเล่นผมซะเจ็บหนักเลยนะความเอื้อเฟื้อของคุณที่จบการต่อสู้นี้โดยที่ช่วยผมไม่ให้ตัวต้องลงไปสัมผัสกับพื้นดินนั่นเดี๋ยวโออิจิจะสกปรกเอานะนี่ก็ด้วยยังอุตส่าห์เก็บมาคืนกันอีกนะรู้จักหมอผ่าตัดฝีมือดีอยู่คนหนึ่งแช่มันไว้ในน้ำแข็งแล้วเอามันไปให้เขาเขาจะต่อมันกลับคืนให้คุณใช้เวลาไม่นานหรอกคุณโอริจิสูญเสียก็คือสูญเสียแพ้ก็คือแพ้ ผมเดินออกไปจากที่นี่ทั้งที่แผ่นหลังยังสะอาดเอี่ยมอยู่ไม่ได้หรอกนะเข้าใจละผมผิดเองที่ทำเรื่องไม่เป็นเรื่องถูกของคุณแล้ว หรือเชื่อพวกเราชนะสองครั้งติดกันเลยถ้าพวกเราชนะเพิ่มมาอีกครั้งอย่างแย่ที่สุดที่พวกเราจะเจอก็แค่เสมอกันแต่ฝ่ายตรงข้ามคือซูโม่อาชีพนะพวกเรายังคงกำลังต่อสู้อยู่กับกลุ่มยอดฝีมือที่มารวมตัวกันจากทั้งในและนอกประเทศกลุ่มยอดฝีมือพวกเราได้ยินคำนั้นมาอยู่ตลอดเมื่อพูดถึงซูโม่อาชีพแต่ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ก็เป็นยอดฝีมือไม่แพ้กันนะรวมถึงตัวฉันคนนี้ก็ด้วย บรรทัดฐานเรื่องของความพยายามอย่างหนักหรือความตั้งใจจริงจากสังเวียนเดิมของคุณเอามาใช้กับพวกเราที่นี่ไม่ได้หรอก เขาคือตัวอย่างที่ดีที่สุดในเรื่องนั้นเจ้าหนูนั่นไงไม่อบอุ่นร่างกายไม่ยืดเส้นยืดสาย นั่นแหละคือการเตรียมความพร้อมของเขา ในคู่ที่สามพบกับบุรุษผู้อยู่จุดสูงสุดของตำแหน่งมาเอกาชิระทับหน้ากองบุกทะลวงของโลกซูโม่ซาชิโฮโกเลยก็คือเครื่องไอพ่นลงสนามนั่นเองครับทุกเมื่อที่เกิดความต้องการจะสู้สู้กับคนที่อยากสู้ในเวลาที่ควรสู้นั่นแหละคือการทะเลาะวิวาทฮานายามะคาโอรุ ตอนที่หกสิบแปดฮานายามะคาโอรุปะทะซาจิโฮโกะเขากระโดดครับนักซูโม่กำลังโดดขึ้นขึ้นลงลงอยู่กับที่อยู่ครับชายคนนี้คงกำลังทำการ warm up อยู่แน่ๆเขาทำอย่างกับว่าตัวเองตัวเบาหวิวเหมือนไม่ได้เป็นนักซูโม่ยังไงอย่างนั้นเลยเขาผู้ถูกเรียกว่าทับหน้ากองบุกของโลกซูโม่กองกำลังกำลัง warm up อยู่อย่างกระฉับกระเฉงด้วยพลังงานความกระตือรือร้นตามฉายาของตัวเองแต่บุรุษผู้อยู่เบื้องหน้าของเขาดูสิครับกำปั้นของเขายังถูกซุกไว้ในกางเกงอยู่เลยไม่มีสิ่งใดเลยที่จะเป็นลักษณะบ่งบอกว่าเขากำลัง warm up อยู่ให้ตายเถอะไม่แม้แต่จะถอดแว่นตาออกมาด้วยซ้ำเอาเข้ามาตรงกลางคงไม่มีใครบอกได้แน่ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นที่นี่บ้างในเมื่อซูโม่อาชีพวงการที่เรารู้กันดีเป็นโลกของผู้ชายที่มีขนาดตัวอันใหญ่โตแต่ฮานายามะคารุผู้กำยำล่ำสันคนนี้เขากลับมีขนาดตัวที่สูงใหญ่ยิ่งกว่าคู่ต่อสู้ที่เป็นนักซูโม่ซะอีกหนึ่งเซนก็เอานะครับ แม่เจ้าเว้ยต่อจากนี้จะเป็นบทบรรยายของชาชิโฮโกนั่นมันทำให้ผมตกใจสุดขีดเลยแหละเขามีใบหน้าที่คุณจะต้องไม่เชื่อแน่รอยบากแผลเป็นขนาดใหญ่นั่นจากตรงนี้ถึงตรงนี้ และก็ตรงนี้ และก็ยังที่ตาของเขาอีกกรรมการคนนั้นเขาคงเคยพบคนที่น่าทึ่งทุกประเภทอยู่ตลอดเวลาแน่ๆแต่ใบหน้านั้นก็ยังส่งผลต่อให้เขาอยู่ดีมันไม่ใช่ทั้งจิตวิญญาณนักสู้หรือแรงกดดันของเขาแต่อย่างไรก็ตามผมก็ได้รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่ผมรู้แล้วนอกเหนือจากอาวุธอนุญาตให้ใช้ได้ทุกอย่างผมกำลังถูกบังคับให้ต่อสู้เอาชีวิตรอดกลับเข้ามุมของตัวเองซะอะไรนะตัวผมเตรียมพร้อมที่จะตายอยู่แล้วใช่ไหมน่ะเหรอไม่ไม่มีทางซะหรอกทำไมผมจะต้องทำอะไรบ้าๆอย่างนั้นด้วยล่ะไมกาชิระซาซิโฮโกผมพร้อมเต็มที่แล้วห้วงอารมณ์ของการดวลนี้กำลังปลุกเร้าบรรยากาศของที่นี่สังหรณ์ว่าความเป็นกีฬาคงกำลังหายไปสิ่งนี้จะนำพาให้ เข้าถึงมิติแห่งการเป็นลูกผู้ชาย อย่างไรก็ตามพ่อหนุ่มนั่นก็ยังเป็นพวกอ่อนหัดอยู่ดี เริ่มได้ตึงยอดนักเลง คุณจะได้เห็นว่าเขาอาจจะพอแข็งแกร่งอยู่บ้างตามที่พวกนั้นว่าไว้จริงๆ แต่มันก็เป็นเพียงความแข็งแกร่งสำหรับพวกคนธรรมดาแค่เท่านั้น แล้วเขาก็เริ่มอะไรบางอย่างที่แปลกประหลาดมากๆพ่อหนุ่มนั่นเขาหันหลังให้ผม จากนั้นทุกๆอย่างก็มืดสนิท เลือดของยอดอันธพาลจะต้องพร้อมเดือดพล่านอยู่ทุกเมื่อ แม้แต่ตอนนอนหรือขึ้นเตียงกับผู้หญิงฮานายามะขาวรู้ ตอนที่ หกสิบเก้า การแข่งขันของความเป็นลูกผู้ชาย มันเป็นท่าทางที่แปลกประหลาดมาก ไม่เหมาะสำหรับใช้ในการต่อสู้จริงเลยสักนิดเดียว น่าฉงนงงงวยเกินคำบรรยาย เขาไม่แม้แต่ที่จะมองมาทางคู่ต่อสู้ของตัวเองด้วยซ้ำ ห่างไกลจากท่าของพวกนักสู้ทั้งหลาย มันคล้ายคลึงกับการตั้งท่าเตรียมที่จะขว้างบางสิ่งซะมากกว่า นักมวยที่พิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่จะต่อยหมัดสวน pitcher ที่พิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่จะรับลูก streaming line drive กลับมา ในจุดๆนี้ไม่มีการพิจารณาใดๆให้แก่การตอบสนองเช่นนั้น streaming line drive นั่นก็คือลูกเบสบอลที่ถูกตีโดย batter นะครับหรือผู้ตีลูกที่มีความหนักหน่วงรุนแรงมากซะจนหาก pitcher หรือว่าผู้ปาลูกเนี่ยคิดจะรับไว้เนี่ยอาจจะบาดเจ็บหนักได้นะครับ มันเป็นท่าทางของคนที่เน้นใช้การลุกโจมตีจะเป็นหลักจนถึงที่สุด มันเป็นท่าทางของคนที่ไม่มีความนึกคิดที่จะป้องกันอยู่ในหัวของตัวเองเลยแม้แต่น้อย ดังนั้นแรงกระแทกเมื่อหมัดของเขาเข้าปะทะจึงหนักหน่วงรุนแรงอย่างมากมายมหาศาล เขาต่อยอีกฝ่ายปลิวไปแล้วจึงและเขาล้มแล้วด้วยหมัดแรกหมัดเดียว นักซูโม่อาชีพโดนหมัดยากุซ่าน็อกไปแล้วครับ จอมวิวาทข้างถนนฮานายามะ ยืนเตรียมพร้อมในการซุกมือกลับเข้าไปในกระเป๋ากางเกงเหมือนเดิมเลยครับ เขาชกนักซูโม่หงายในหมัดเดียว ความตั้งใจจริงที่จะเตรียมใจพร้อมที่จะโดนต่อยของนักซูโม่ได้ มันจบแล้ว ไม่ใช่เหรอครับ ท่านโตโกว่า เจ้าลองมองดูให้ดีๆก่อนสิ เขากำลังยกหัวตัวเองขึ้นมาจากพื้น ถึงจะแค่นิดเดียวเองก็เถอะ เขาสื่อว่าจะลุกกลับขึ้นมายังไงล่ะ ยิ่งไปกว่านั้น ทั้งที่แค่กระทืบหรือเตะซ้ำลงไปอีกที ทุกอย่างก็จบแล้วแท้ๆนี่มันอะไรกัน ดูสิ่งที่ฮานายามะกำลังทำสิ เขากำลังรออะไรอยู่เนี่ย เขากำลังยืนรออีกฝ่ายอยู่ครับ ฮานายามะกำลังรอคอยให้ชาชิโฮโกลุกขึ้นยืนกลับขึ้นมาอีกครั้ง สีหน้าของเขามันพูดบอกออกมาอย่างชัดเจนว่าลุกขึ้นยืน และมาทำเรื่องนี้ให้มันจบๆไปสักทีสิ เขาดูพร้อมที่จะยืนขึ้นมาได้ครึ่งตัวแล้วตอนนี้ ซาซิโฮโกเริ่มที่จะยืนขึ้นแล้วครับ และตอนนี้พวกเขากำลังเข้าสู่การประลองความเป็นลูกผู้ชาย บุรุษผู้อาภัพเกิดมาแข็งแกร่งมากเหลือเกิน จึงคอยเตือนตัวเองให้ละเว้นความเพียรพยายามเพื่อชัยชนะเหมือนกับสิงโต ราชาแห่งสัตว์ป่าที่ไม่ต้องฝึกฝนร่างกายใช้เพียงร่างกายที่มีมาตั้งแต่เกิดใจสู้ที่มีมาตั้งแต่เกิดและมัดเหล็กที่มีมาตั้งแต่เกิดต่อสู้ตราบเท่าที่ยังมีชีวิตอยู่และทุกวันไม่ทำอะไรเลยไม่ทำงานอะไรทั้งนั้นถือคติที่ว่าการฝึกฝนเป็นเรื่องของคนอ่อนแอแนวคิดของฮานายามะคารุ ตอนที่เจ็ดสิบเขาคือเด็กคนนั้นเลือดโอ้นั่นเลือดเนี่ยอย่างเยอะเลยครับเลือดกำเดาไหลทะลักออกมาจนน่ากลัวเลยไหลทะลักออกมาอย่างกับเปิดก๊อกน้ำเลยเป็นสายน้ำสีแดงที่ไหลหลั่งออกมาอย่างไม่ขาดสายตัวผมเองไม่เคยพบเคยเห็นเลือดกำเดาที่เป็นแบบนี้มาก่อนเลยครับเลือดไหลรินลงมาสาดกระเด็นไปทั่วบริเวณและตลอดจากบนลงล่างส่วนด้านหลังของซาชิโฮโกก็ได้สัมผัสเข้ากับพื้นดินจนทั่วแล้วภายในโลกอันกว้างใหญ่ใบนี้มีผู้ชายแบบนี้อยู่จริงๆครับบุรุษผู้มีอาวุธอานุภาพทำลายล้างสูงถึงขนาดทำให้นักซูโม่ที่เตรียมใจพร้อมจะโดนโจมตีไว้ดีแล้วลงไปนอนกองกับพื้นได้โดยการยิงออกไปเพียงแค่ครั้งเดียวและตอนนี้เขาก็เอาพกมันออกมาจากกระเป๋ากางเกงอีกครั้งเขาได้ง้างไกหมัดของตัวเองแล้วแต่มันจะไม่จบลงแบบนี้ครับไม่มีวันสลอกซาชิโฮโกคงไม่ยอมออกไปจากที่นี่ทั้งอย่างนี้แน่นอนคนคนนั้นนี่เองประธานกับอดีตโยโกซุนะคินริวซังทั้งคู่ต่างก็พร้อมใจกันหวนระลึกถึงความจำอันเลือนลางเขาคือเด็กคนนั้นอดีตโอเซกิโอยากายะไรโอนานิวะ สี่ปีก่อนที่ห้องประธานโอยากายะนี่ก็คือครูฝึกซูโม่นะครับที่เป็นนักซูโม่ไม่อาวุโสที่ลาสังเวียนไปแล้วนะครับย้อนไปเมื่อสี่ปีก่อนที่ห้องประธานนะครับเอาละเป็นยังไงบ้างล่ะมันเป็นยังไงบ้างไอ้เจ้าเออสัตว์ประหลาดจิ๋วตัวนั้นน่ะเอาเรื่องน่าดูเลยสิสัตว์ประหลาดจิ๋วล่ะก็ไม่ได้มีข้อสงสัยอะไรหรอกนะที่จะเรียกนุมาโอะทาเคชิว่าเป็นสัตว์ประหลาดนะแต่ที่โรงเรียนนั่นยังมีสัตว์ประหลาดอยู่อีกตัวและสัตว์ประหลาดคนนั้นเขาเป็นสัตว์ประหลาดที่ยิ่งกว่าสัตว์ประหลาดซะอีกอะไรทำให้นายคิดแบบนั้นกันตัวฉันซึ่งอยู่ในตำแหน่งโอเซกิจนถึงเมื่อปีก่อนถูกเขาคนนั้นทุ่มถูกเด็กม.ปลายทุ่มเนี่ยนะโดยใช้แค่มือข้างเดียวด้วยส่วนเรื่องราวนี้นะครับก็จะปรากฏในบากิภาคเสริมของฮานายามะคารุในเล่มที่สองนะครับยิ่งไปกว่านั้นเขายังเหวี่ยงให้ฉันกลับลงมายืนบนพื้นได้อย่างนิ่มนวลโดยไร้ร่องรอยขีดข่วนอีกต่างหากข่าวลือเกิดขึ้นในพริบตาจริงเหรอเนี่ยเด็กม.ปลายเนี่ยนะผมได้ยินมาแบบนั้นครับเป็นไปไม่ได้ถึงเขาจะเข้าฝึกเฮยะหลังจากการเสียชีวิตอย่างไม่คาดคิดของโอยากาตะแต่เรื่อยมาจนถึงเมื่อปีที่แล้วเขาก็ได้ชื่อว่าเป็นโอเซกิผู้ดุดันอยู่ตลอดแม้แต่ตัวฉันในช่วงปีสุดท้ายของการเป็นโยโกซึนะก็ได้พบเจอกับตัวเองต้องตกที่นั่งลำบากจากท่าอัวเทนางเงะของโอเซกิไรโอ อยู่หลายต่อหลายครั้งพลังนั่นไม่ได้หายไปไหนมันยังตราตรึงอยู่ในร่างกายของฉันอยู่เลยฉันต้องการเด็กคนนี้ฉันต้องเข้าพบเขาให้ได้ไม่มีทางถ้าอย่างนั้นขอถามหน่อยได้ไหมว่าทำไมก็ทั่วทั้งใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยแผลจากของมีคมนะสิให้คนที่มีใบหน้าแบบนั้นมาเข้าร่วมกับพวกเราไม่ได้หรอกนี่ยังไม่พูดถึงรอยสักที่กินพื้นที่ทั่วแผ่นหลังตั้งแต่ส่วนหัวไหล่ทั้งสองข้างไปจนถึงส่วนบั้นท้ายของเขาอีกนะอะไรกันนี่เขาตั้งท่าสู้เหรอเนี่ยส่วนชาชิโฮโกผู้โชกไปด้วยเลือดก็ต้องกลับมาสงบจิตสงบใจได้อีกครั้งและดูเหมือนจะพร้อมเต็มที่แล้วด้วยถ้าฮานายามะตั้งท่านี้แล้วก็ร่างกายก็จะทนทานต่อการโจมตี ตอนที่เจ็ดสิบเอ็ดผลิตภัณฑ์สำเร็จรูปเขาตั้งท่าสู้แต่มันมีบางสิ่งที่ออกจะแปลกๆอยู่ตามปกติทั่วไปแล้วการตั้งท่าสู้จะเป็นประมาณนี้ซะมากกว่าพร้อมลุกและเตรียมรับการตั้งท่าสู้โดยปกติทั่วไปจะมีความสมดุลกันระหว่างปัจจัยทั้งสองอย่างนั้นตัวอย่างเช่นแบบนี้หรือแบบนี้หรือแบบนี้แต่ที่เขาทำก็คือแบบนี้ท่าทางแบบนั้นมันอะไรกันเนี่ยเปิดช่องให้การโจมตีใดๆเข้ามาได้อย่างเต็มที่ไม่มีการป้องกันอะไรทั้งนั้นเขาทำท่าเหมือนกับหมีเลยคงมีแต่คนแบบฮานายามะคารุผู้ที่เชื่อมั่นในศรัทธาในความแข็งแกร่งของตัวเองอย่างยิ่งยวดเท่านั้นแหละที่จะเลือกใช้ท่ายืนแบบนั้นยังไม่ลืมไปใช่ไหมครับท่านรู้ว่าท่าทางการเตรียมเข้าทำทาชิไอของทางซูโม่เองก็ไร้ซึ่งการป้องกันใดๆด้วยทั้งนั้นเหมือนกันนะครับโอ้จริงด้วยสิคุ้นเคยกับภาพจำจนทำให้มองข้ามไปเลยฮานายามะคารุข่าวลือเรื่องที่ว่าเขาเป็นเด็กคนที่มีพรสวรรค์ล้ำเลิศคนนั้นเป็นเรื่องจริงจริงๆด้วยแค่ลองคิดเล่นๆว่าถ้าเอาพรสวรรค์นั่นมาใช้ในวงการซูโม่เขาจะเป็นนักซูโม่ที่น่าเหลือเชื่อได้แค่ไหนกันเขาจะเป็นนักซูโม่ที่ไปอยู่ในระดับสูงสักเท่าไหร่กันเขาคือเพชรถึงจะเป็นเพชรดิบก็เถอะฉันก็ขอยอมรับว่าเขาเป็นเพชรจริงๆแร่เพชรที่ยังไม่ได้ผ่านการเจียระไนแต่เพชรดิบก็คือเพชรดิบไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเขาก็เป็นเพียงเพชรดิบที่มีน้ำหนักอยู่แค่ไม่ถึงกะรัตเท่านั้นมันยังไม่ใช่เพชรที่แท้จริงและไม่จำเป็นต้องพูดถึงชาชิโฮโกผู้อยู่ในตำแหน่งมาเอกชิระคนนั้นเขาคือนักซูโม่ที่แท้จริงเลือดทุกหยดที่เสียไปจะทำให้จิตวิญญาณของนักสู้ของเขาถึงจุดสูงสุดจงรู้ไว้ฮานายามะคารุนั่นแหละคือซูโม่อาชีพผลักเอาบ้างแล้วเขาสวนคืนได้บ้างแล้ว หลังเขาติดกำแพงแล้วโอ้นี่มันบุกหนักเลยนะนั่นซูโม่นี่น่าทึ่งเป็นบ้ายอดนักเลงฮานายามะคารุไม่ทำการป้องกันอะไรทั้งนั้นเลยครับนี่เขาไม่ทำหรือเขาทำไม่ได้กันแน่ยอดนักเลงผู้แข็งแกร่งที่สุดชื่อตอนที่สองร้อยสามสิบแปดของบากิจอมประจันบาน ตอนที่เจ็ดสิบสองสตันแมนปลักนี่มันอะไรกันอะไรมันบ้าอะไรกันเฮ้ยฮาริเตะสัปปริฮาริเตะเป็นการเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียวเลยครับแต่ฮานายามะคารุก็ยังยกการ์ดของตัวเองไว้ได้อยู่ฉันไม่จำเป็นจะต้องป้องกันอะไรทั้งนั้นการป้องกันของลูกผู้ชายคือการไม่ป้องกันนั่นคือข้อความที่บุรุษผู้ยืนหยัดคนนี้กำลังสื่อออกมาเขาหยุดเหรอก็ได้ ตอนนี้ถึงตานายแล้วมีเท่าไหร่ใส่มาให้หมดโอ้เป็นคำประกาศกร้าวที่น่าตกใจจริงๆเป็นอีกครั้งที่พวกเราได้เห็นความยิงทะนงของนักซูโม่การเตรียมใจพร้อมที่จะถูกโจมตีเขาได้ให้มือสมัครเล่นผู้เก่งกาจอัจฉริยะยอดนักเลงคนนี้ทำการยืมหน้าอกของตัวเองครับยืมหน้าอกนั่นก็คือรูปแบบของการฝึกซูโม่ที่อีกฝ่ายหนึ่งจะปล่อยให้อีกฝ่ายทำการผลักตัวเองไปจนถึงสุดขอบเวทีนะครับเขาคงไม่ได้คาดการไว้ว่าจะได้รับการโจมตีแบบนี้แน่กับปันยักษ์ระเบิดออกมาอย่างไร้ความปราณีฉันเป็นคนพูดออกไปเองถึงตานายแล้วดังนั้นฉันจึงล้มไม่ได้ต่อให้ต้องตายฉันก็จะไม่ล้มเด็ดขาดโดสโคยบุรุษผู้ยืนหยัดที่ไม่ถูกฟันนะไม่ใช่บุรุษผู้ยืนหยัด